สวนตรงนี้เขาเรียกว่าสวนอะไรเนาะ
ตรงนี้ไม่ได้เรียกสวนนะพี่ตรงนี้เรียกว่านะสะพานมังกรสะพานแห่งความรักแห่ง
สะพานมังกรสะพานแห่งความรัก
ถามว่ามีชื่อรอไหมไม่มี
ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งใช่ไหมของเมืองดานัง
ใช่
ใครมาจะต้องถ่ายรูป
มาที่นี่เช็คอิน
มาที่นี่เช็คอินที่นี่ นี่คือ พื้นที่ของสะพานมังกร สะพานแห่งความรัก ของเมือง
สะพานแห่งความรักที่ดัง
ดานัง
แล้วก็จะมีปลาเดราก็
ปลาดากอน
ใช่ครับ
ปลามังกร
ปลา
เป็นตัวจริงหรือว่าเป็นยังไง
เป็นตัวเหมือน ตัว ที่อยู่สิงคโปร์ครับ
โอ้คล้ายๆกับตัวที่อยู่สิงคโปร์
ตัวสิงโต ที่อยู่
แล้วคนส่วนใหญ่ที่นี่ไม่ใส่แมส
ไม่ใส่แล้วครับ
ไม่ใส่แล้ว
ตอนนี้โควิดที่เวียดนามเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหม
ครับเป็นโรคป่วยทั่วไป
คำว่าปกติเนี่ย ยังมีเชื้ออยู่ไหมหรือว่า
ก็มีนะครับผมแต่มันรักษาได้แป๊บเดียว
มี รักษาได้แป๊บเดียว
มันไม่เหมือนสมัยก่อน
ไม่เหมือนสมัยก่อน
แป๊บ
โอเค
ขอนัดหมายแป๊บนึงมาก่อนพี่ ชั่วโมง 45 นาที มาทุกท่านครับ ขออนุญาตก่อนนะ มาก่อนครับเดี๋ยวกลับครับกลับได้ เราถ่ายรูปถ่ายโอเคครับทุกท่านครับขออนุญาต
แย่แย่
ตั้งหัดปลาดาก็เห็นกาแฟแล้ว
แนวนอนเนอะ
มีคนกาแฟอยู่ตรงข้ามเลยครับผม เราไปสั่งกาแฟกินเดี๋ยวถ่ายรูปมา มีท่านใดไปกินกาแฟไหมเดี๋ยวนำพาไปครับ
หัวไหวอยู่แล้วพี่ แล้วก็พี่เป็นอย่างเงี้ยล่ะ
ห่าน แม่น้ำห่านเป็ดห่านบ้านเหมือนกับ
เหมือนกับเกาหลี
เมืองไทยใช่ไหมห่าน
ไม่เลย คล้ายๆเกาหลี
แล้วแม่น้ำตรงนี้เนี่ยมันยาวไหม ยาวไหมยาวไหม
ยาวลึก
มันคล้ายๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ที่
ไม่ถึงขั้นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยายาว
ยาวกว่า
อันนี้นิดเดียว
นิดเดียว ไปเรียนที่ สกลนครนานหรือยัง
ผมจบปี2017
โอ้โห
จบปริญญาตรีปี2017
ทำไมถึงได้ไปเรียนที่นั่นน่ะ
ขอคุณพ่อส่งไปเรียนคือนักศึกษาแลกเปลี่ยน
โอ้นักศึกษาแลกเปลี่ยนสุดยอดเลย
เดี๋ยวไปเดินถ่าย
ไป
ใช้งานนะจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วบานาฮิลนะครับมีการขยายนะไปเพิ่มเติมนะครับมีหลายหลายจุดนะหลายหลายมุมในการถ่ายรูปมากๆนะครับผมปัจจุบันนะครับบานาฮิลจะมีอะไรบ้างนะวิธีการขึ้นบานาฮิลเราต้องทำยังไงนะครับก็จะแนะนำมาให้ทุกท่านได้ทราบและได้รู้จักด้วยนะครับ บานาฮิลนะคะเราจะมีทั้งหมด3โซนนะครับโซนแรกนะเราเรียกว่าหมู่บ้านฝรั่งเศสก็คือเป็นจุดสูงสุดของบานาฮิล โซนที่2นะครับผมก็คือ โซน สะพานมือ นะครับผม ส่วนโซนที่3ก็คือโซนข้างล่างนะเรียกว่าเป็นลานจอดรถเป็นจุดที่เรานะรับตั๋วขึ้นไปข้างบนนะครับผม การนะครับที่เหนือและใต้ก็คือหลับตาข้ามถนน นะฮะถ้าไม่หลับตาข้ามไม่ได้เพราะว่ารถมันติดมาก แต่เวียดนามกลางท่านได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ไม่ค่อยได้ยิน ใช่ไหมครับที่นี่นะใช้แต่น้อยแต่ถามว่าไม่มีมีไหมมีแน่นอนนะครับผมแต่จะน้อยกว่าที่เวียดนามเหนือและเวียดนามใต้นะครับ ตอนนี้นะคะนะเรากำลังที่จะข้ามนะสะพานมังกรนะครับเป็นตัวสัญลักษณ์นะครับของเมืองดานังนะครับผมแล้วคณะเราจะถ่ายรูปอยู่ตรงบริเวณสะพานมังกรนะครับผม มีท่านใดที่เช้านี้ยังไม่ได้เติมเต็มกาแฟหรือยังครับ
ทุกคนเลย
ทุกคนยังไม่เติมกาแฟใช่ไหมครับผมอ่ะมันจะมีบางร้านที่จะแนะนำนะทุกท่านนะครับผมร้านกาแฟที่อยู่ตรงบริเวณถ่ายรูปของสะพานมังกรนะฮะร้านชื่อว่า Highland Coffee ทุกท่านเคยเจอแล้วใช่ไหมครับ Highland Coffee เป็นร้านที่มีสาขาที่เยอะที่สุดในประเทศเวียดนาม นะครับกาแฟเขานะครับผมจะมีกาแฟดำเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่แต่ท่านครับมาถึงเวียดนามนะครับอย่าสั่งเอสเปรสโซ่อย่าสั่งคาปูชิโน่ เราลองกาแฟเวียดนามได้ไหมครับ เพราะว่านะครับผมกาแฟเวียดนามครับเป็นประเทศที่ผลิตนะฮะแล้วก็ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบัน นะครับผม G7 เราไม่เอานะครับแม่ ไม่เอานะ G7 ซื้อที่เมืองไทยดีกว่า
ใช่ไม่อร่อยด้วย
นะครับผมมาที่เวียดนามนะครับเราต้องลองนะกาแฟเวียดนามเขาเรียกว่ากาแฟดำกาแฟมะพร้าวนะครับผมกาแฟขี้ชะมด นะครับผมเราต้องลองอย่างนั้นนะครับผมเอาอะไรที่เมืองไทยมีขายนะเราไม่ต้องเอากลับบ้านนะมันเกะกะนะฮะตอนที่เราเอาไปฝากเพื่อนเพื่อนถามว่าอะไรนะ G7 โอ้ที่ G7 นะโลตัสก็มีนะครับไม่จำเป็นต้องเอาไปฝากนะแต่ตรงไหนนะที่มีขายอะไรที่ดีๆนะนำก็จะให้เป็นคำแนะนำให้กับทุกท่านนะในการท่องเที่ยวในทริปนี้นะครับผมสะพานใช่ครับ มีท่านไหนที่มาเป็นคู่บ้างไหมครับ มีท่านไหนที่มาเป็นคู่บ้างไหมครับว่าสงสัยกลุ่มนี้จะไม่มีใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะครับท่านเดี๋ยวนะครับผมเราไป ถ่ายรูปนะตรงบริเวณของสะพานแห่งความรักและสะพานมังกรนะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะของเมืองดานังนะฮะแต่คณะเรามาในช่วงนี้นะครับ ต้องดูว่านะวันที่คณะเรา อยู่วันพรุ่งนี้เรากลับมาที่นี่วันศุกร์ ยังไม่แน่ใจว่าวันศุกร์เขาจะมีพ่นน้ำพ่นไฟหรือเปล่า ถ้าวันศุกร์นะในช่วงเวลา 3 ทุ่ม เขาจะมีการพ่นน้ำพ่นไฟ นะครับผมจะมีพ่นน้ำพ่นไฟนะครับทุกท่านครับ
ส่วนใหญ่มันต้องเสาร์อาทิตย์ด้วยใช่ไหม
เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์แต่ช่วงนี้เหมือนเขากำลังมีการ เปลี่ยนแปลงนะอาจจะเพิ่มเติมเป็นวันศุกร์นะฮะเดี๋ยวนำขอเช็คนะข้อมูลนี้อีกนิดนึงนะเผื่อตอนกลางคืนนะครับท่านใดที่
เดี๋ยวถามนิดนึง
อยากจะไป
กาแฟเนี่ยจะให้เรากินที่ร้านหรือซื้อมานั่งกินบนรถก่อนเราจะ
ครับ นามคิดว่านะครับผมไปกินที่ร้านดีกว่าได้บรรยากาศด้วยดีไหมครับอ่ะโอเคนะฮะเดินตามน้องนามกำลังที่จะขึ้นทางประตูฝั่งด้านซ้ายมือ
แบบกับเมืองไทย
นะครับผมเพราะว่าชิงในการที่อยู่เมืองไทยใช่ไหมครับประตูทางขึ้นของเรานะครับผมอยู่ด้านขวามือทุกท่าน เมื่อมีการนัดหมายอยู่บนรถนะครับผมท่านนะครับผมเราขึ้นประตูทางขวามือนิดนึงเนื่องจากว่าโชเฟอร์อยากเปิดอยู่ด้านซ้ายมือเขาก็เปิดไม่ได้เขาก็ลงทางเดียวกันกับเรานะครับเรื่องที่สองนะครับผมท่านเห็นนะรถนะฮะขับอยู่ฝั่งไหนครับฝั่งขวามือ นะฮะเราจะสลับกับที่เมืองไทย นะครับผม เรื่องที่สามนะฮะก็คือเรื่องของการ จราจร นะครับเวียดนามกับไทยเราไม่เหมือนกันนะที่เมืองไทยเวลาที่ท่านข้ามถนนนะครับผมท่านจะข้ามตรงบริเวณของม้าลายตรงบริเวณไฟแดงหรือว่าสะพานลอย แต่ที่เวียดนามนะครับผมการที่ข้ามจุดที่จะเป็นไฟแดงหรือ ทางม้าลายนะครับผมมันไม่ได้ช่วยชีวิตท่าน นะครับผมมันเพียงแค่ว่านะคะสัญญาณที่ให้เราข้ามเฉยๆแต่ว่าข้ามก็ต้องระมัดระวังรถอยู่ด้านซ้ายมือก่อน นะครับผมเพราะว่ารถเวียดนามนะเขาจะขับรถค่อนข้างมั่ว นะครับผมโดยเฉพาะนะฮะตรงที่ วงเวียนนะฮะเขาเรียกว่าวงเวียนชีวิตอยู่ตรงนั้น นะครับผมถ้า คนที่ข้ามถนนเนี่ยครับเขาต้องบอกว่าการวัดใจกันอยู่ตรงนู้นนะครับผมถ้าใจได้ก็ไปใจไม่ได้ก็รอ นะครับผมแต่ เวลาเพราะว่านะจุดไหนที่นามจะพาทุกท่านนะนามจะคำนวณในการที่ท่านจะได้ครับมีเวลาเต็มที่นะแต่ละสถานที่สำคัญสำคัญนะครับผมอันนี้ทำได้ไหมครับ
ได้พี่เสนอแนะหนึ่งคุณนัดหมายก่อนล่วงหน้าประมาณ5
ได้นะครับ
ถึง 10 นาทีทุกครั้ง
นัดหมาย5 ถึง 10 นาทีทุกครั้ง
ก่อนเพราะทีมนี้ทีมอายุ50 60 up เท่านั้น70 up
อ่าฮะ
สว
อ๋อจริงๆสวนะเรื่องตื่นเช้าไม่เป็นห่วงนะครับผมแต่เรื่องการเดินอาจจะต้องช้าๆ
ใช่ เรื่องกินเดิน
นะครับผม นะครับผมแต่ว่านะครับในการที่เดินนะฮะนายจะเป็นผู้นำหน้านะเดี๋ยวพี่ตูจะเป็นผู้ปิดท้ายนะฮะนามก็เดินไปเรื่อยๆแต่ถ้าท่านเดินตามไม่ทันท่านก็เดินตามพี่ตู่นะครับผมแต่ว่านามก็จะรออยู่ตรงที่จุดที่กว้างทุกท่านนะครับผมหาทางไม่เจอ นะไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญครับ ท่านบอกว่านะกรุ๊ปสวนะแต่นามบอกว่ากรุ๊ปอันนี้นะคะอายุ18บวกเท่านั้นนะครับก็เลยนะครับผมในการที่เดินนะฮะเราค่อยๆเดินนะครับผมเราค่อยๆเดินนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับผมค่อยๆเดินนะครับ วันนี้นะคะคณะเราอยู่ที่เมืองดานังนะคะภาคกลางของประเทศเวียดนามนะคณะทัวร์เรานะครับผมมีท่านใดเคยมาเที่ยวเวียดนามบ้างหรือยังครับ มาหมดทุกภาคแล้ว
ซาปาไปแล้วเวียดนามใต้ไปแล้ว
ซาปาไปแล้ว เวียดนามใต้ไปแล้วตอนนี้เหลือกลาง ใช่ไหมครับ
กลางก็มาแล้ว
ฮะ
กลางบางคนต้องมาครั้งที่สามแต่มาเพราะว่าเพื่อน
อ๋อมาเพราะว่าเพื่อน แล้วเคยไปขึ้นบานาฮิลแล้วใช่ไหมครับบอกมานานหรือยังครับพี่
เคยแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
ฮะนานแล้ว ประมาณกี่ปีครับ
ก่อนโควิด
ก่อนโควิด อ๋อนะครับก็ถือว่านะครับประมาณ 3-4 ปีนะถือว่าประมาณ 3-4 ปีนะครับผมอ่ะก็ เดี๋ยวเรานะฮะในโปรแกรมครั้งนี้นะครับเราจะมาเที่ยวเป็นแบบสนุกสนานเฮฮากันนะครับแล้วก็ในการที่เราเดินทางนะครับผมมันจะ มีนะครับบางสิ่งบางอย่างนะที่จะไม่เหมือนเมืองไทยมีท่านใดที่มาเวียดนามเป็นครั้งแรกบ้างไหมครับช่วยเป็นแบบมาพาไปเที่ยวทัวร์เฉยๆนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือคณะของเราจะเป็นกรุ๊ปเหมาใช่ไหมครับเรารู้จักกันทั้งหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะอันนี้มันก็จะง่ายนะฮะในการทำงานของนามแต่มันก็จะยากนะในช่วงเวลาที่นัดหมายนะครับผมง่ายตรงทำงานก็คือเราสามารถตกลงทุกอย่างได้ที่อยู่บนรถแต่ยากตรงที่นัดหมายก็คือนะถ้าเลทเราต้องรอ นะครับก่อนนะครับแล้วก็นะฮะเขาจะส่งเราเข้าไปในพระราชวังนะครับผม เสร็จจากพระราชวังในการถ่ายรูปนะฮะไม่รู้ว่าจะได้100รูปหรือเปล่านะอยู่ที่พระราชวังนะครับเราก็จะมุ่งหน้านะครับผมเข้าสู่เป้าหมายก็คือเมืองฮอยอานฉันรักเธอนะแต่ก่อนที่จะไปเมืองฮอยอานเราจะแวะเข้าห้องน้ำและช้อปปิ้งที่ร้านเยื่อไผ่ นะครับแล้วก็ต่อจากนั้นนะรับประทานอาหารมื้อเที่ยงกลางวันนะครับอยู่ที่อ่าวลังโกจำได้ไหมครับตอนที่เราลอดอุโมงค์นะครับผมเราจะทานข้าวอยู่ตรงนั้นนะร้านที่เราทานข้าวก็จะเป็นร้านของชาวประมง นะครับแล้วอาหารก็จะเป็นแนวซีฟู้ดนะครับผม ภาษาอังกฤษนะซีฟู้ดนะฮะ
เอาฟังทั้งฟู้ดทั้งไทยและซีใช่หรือเปล่าซีก็คือดู
ถูกต้องนะฮะ
ซีคือดูทะเล
เออ
ดูอาหาร
ล้อเล่นนะฮะ ครับผม
จ่ายเท่าไหร่
ครับผม
เป็นไปไหนของพี่เบ๊
ไม่เคยมีนะครับผมไม่เคยมีสิ่งที่เรียกว่านะรถชนกันและอุบัติเหตุ นะครับผม
นี่มานั่งกับพี่กวาง
แสดงว่ากลัวใช่ไหมครับ
ได้
ก็น้ำบอกว่านั่งแล้วก็สวดมนต์ไปนะครับท่าน
ถ้างั้นไม่ขึ้นได้ไหม
โอ้ยจริงๆนะครับบางท่านบอกว่านะครับมันน่ากลัวแต่สำหรับน้ำมันเป็นการเรียนรู้นะฮะชีวิตแบบใหม่ๆนะที่ประเทศต่างดาวนะครับแต่ถามว่านะคะที่เวียดนามนะครับผมถ้ามันเสี่ยงนะเขาก็จะให้นักท่องเที่ยวขึ้นไหมครับไม่เลยนะแต่ระบบการจราจรของเวียดนามมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันก็ค่อนข้างมั่วไปนิดนึงโอเคนะครับ
จ่ายเท่าไหร่ลงก็จ่ายเท่าไหร่
โอเคนะลง จากนะฮะรถ3ล้อนะครับผมเราก็ให้น้ำใจเขานิดนึงนั่นแล้วแต่ท่าน20 บาท50 บาทนะแล้วแต่ความพึงพอใจของท่านขององค์จูเหี่ยวบาจูเหี่ยวนะครับผมองค์จูเหี่ยวก็ให้เท่าไหร่ก็ให้ไป นะครับผมแต่แบงก์กระดาษเวียดนามนั้นก็อย่าให้ละกัน นะครับเพราะแบงก์กระดาษที่น้ำบอกว่าเมื่อวานมันเป็นของที่มีค่าน้อยแทบที่จะซื้ออะไรไม่ได้นะครับผมก็แนะนำให้กับทุกท่านนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้นะอาจจะแดดยังไม่ร้อนนะครับท่านนะครับน้ำได้ยินว่าตอนนี้นะครับภาคเหนือกำลังเริ่มเย็นแล้วนะครับผมแต่ว่านะฮะอย่าลืมเอาหมวกไปด้วยนะเผื่อกรณีที่เราจะถ่ายรูปอยู่ด้านในพระราชวังนะ เดี๋ยวน้ำและก็พี่ตู่นะฮะจะช่วยในการที่ถ่ายรูปให้ทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวเวลาที่ท่านนั่งซิโลนะฮะนั่งแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนิดนึงนะเพื่อภาพของเรานะครับผมแล้วก็เพื่อภาพให้คนดูด้วยนะครับ โรงแรมของเราเป็นยังไงบ้างครับ ดีไหมครับ
ดี
อาหารเช้าครับ
อร่อย
อร่อยไหมครับ ต้องบอกว่านะครับ เมืองเว้นะครับ เป็นเมืองที่มีการทำอาหารนะครับค่อนข้างที่จะอร่อยนะแต่ปริมาณมันค่อนข้างที่จะน้อย นะ
เยอะนะมากมาย
โอ้ อันนี้ถือว่าน้อยนะสำหรับคนเวียดนาม นะครับผมเพราะว่าคนเวียดนามกินเยอะ นะฮะแต่ที่นี่นะครับผมเขาต้องบอกว่านะฮะอาหารน้อยนะฮะแต่ร้านที่พี่ตู่เลือกให้คณะเรานะต้องเป็นร้านที่เอาไม่ใช่ต้องเป็นโรงแรมที่ดีนะฮะเท่านั้นนะครับผมนี่ครับถ้าเจอตรงนั้นไม่ดีแล้วทำไงเนี่ย
โรงแรมดี
อ่ะโอเคนะครับผมก็
โรงแรมดีนะคุ้มเขาให้พักอย่างนี้นะฮะ
ใช่กลัวประทับใจงวดหน้ามาใหม่นะ
งวดหน้าใช้บริการใหม่นะครับผม
โอ้ยพี่นี่แฟนพันธุ์แท้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
โอเค
เตรียม
เตรียมตัวได้เลยรถซิกโล
ตัว
standby แล้วนะครับผม
ของอันไหนที่รุงรังนะฮะเราไม่ต้องเอาไปนะครับ เอาไว้บนรถได้เลยนะครับ เอาของมีค่าเอาหมวกอะไรติดไปที่ว่าเราจะใส่ถ่ายรูปคิดว่าถ่ายยังไงสวยนะฮะเอาไปเลยนะฮะ
มาจากนะครับเวียดนาม โดยเขาจะใส่ชุดอ่าวใหญ่นะครับ เป็นชุดที่ประจำชาติของเวียดนามเดี๋ยวเราขึ้นมาถ่ายรูปกับเขาได้เลยนะครับ ส่วนนักดนตรีนะครับผมเขาก็จะมีเครื่องมือนะโดยเฉพาะของเวียดนาม หนึ่งนะก็คือดานโบสองก็คือดานยีนะครับแล้วก็มี เครื่องดนตรีอื่นๆนะครับประกอบไปด้วยนะฮะส่วนท่านสังเกตนะครับนักร้องนะเวลาเขาร้องเพลงนะผมเขาจะมีตัวเครื่องที่เรียกว่านะแก้ว ดื่มเหล้าดื่มเหล้าสมัยก่อนมันจะมีแก้วเล็กๆที่เขาจะเคาะเคาะเคาะตามเสียง จังหวะเพลงนะแล้วก็มีไม้ที่เขาจะตบตีกันนะครับผมแล้วก็ท่านใดชอบนะก็สามารถขึ้นมาถ่ายรูปกับนักร้องได้ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับน้องนามให้เป็นคำแนะนำนะแล้วก็คำขอด้วยนะเวลาที่ท่านชอบนักร้องนะครับผมท่านจะขึ้นมาทิปให้นักร้องนะครับ ขออนุญาตทิปเป็นเงินสดให้นักร้องหรือว่านักดนตรีได้เลย นะครับผมกรณีในการซื้อดอกไม้นะครับผมนักร้องจะไม่มีเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านให้นะครับผมถ้าชอบนะก็ให้เป็นเงินสดไปเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากจะทำบุญนะครับ ก็ซื้อ เรียกว่านะปล่อยปลาทำบุญนะครับผมอันนั้นก็จะตกกับเจ้าของเรือนะแต่เงินสดที่เราจะให้ก็จะตกกับนักร้องและก็นักดนตรีมีบางท่านบอกว่านะครับ ทิปยังไงให้มันเท่ากันครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะยังไงเดี๋ยวเขาก็จะแบ่งกันให้นะแต่สิ่งที่น้องน้ำขอเพราะว่านะครับ สิ่งที่ท่านให้เป็นเงินที่เขาได้ นะครับผมคือเขาได้จากค่าทิปที่ทุกท่านให้ไป นะครับผมก็อันนี้นะครับถ้าเป็นไปได้นะเรารวมกันก็ได้หรือว่านะเราขึ้นมามอบทีละท่านก็ได้นะหรือว่าน้องน้ำขออนุญาตนะเดี๋ยวเวลาที่เขาปิดโชว์นะฮะ
ต้องให้เยอะไหม
เราจะเอาหมวกแล้วก็ไปขอ ทุกท่านดีไหมครับ
รวมกันไปเลยทีเดียวเลยที่
รวมกันไปเลยทีเดียวไหมครับผม
ดีกว่า10 20 บาท30 บาทก็ได้ไม่เป็นไร
ครับผม
เป็นเงิน
งั้นขออนุญาตนะครับผมในตอนที่ปิดนะครับก็มาขอทีละท่านนะครับผมแล้วแต่น้ำใจที่เราจะมอบให้เขานะครับ
เพราะ20 บาทของเราก็เท่ากับเงินดองของอะไรอะ
เงินดงก็ประมาณ10,000 ดงนะครับผมนามก็คิดว่านะให้ท่านละ50แต่ท่านละ50 บาทนะครับผมก็ประมาณนี้แต่แล้วแต่ใจป่านะครับบางทีนะครับองค์จูเฮียวบางจูเฮียวที่อยากจะมอบเพิ่มก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับผมองค์จูเฮียวก็คือเศรษฐีนะครับ ส่วนนะคะอยู่บนเรือเขาก็จะมีขายเบียร์ นะครับผมเบียร์ฮูดะนะครับ3กระป๋อง100 บาทหรือว่าน้ำ อัดลมต่างๆนะก็3กระป๋อง100 บาทนะครับแล้วก็ซื้อแล้วก็ ชมบรรยากาศนะครับแม่น้ำหอมนะฮะในตอนช่วงบ่ายในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเดินตามน้องนามนะครับไปหาเรือของตัวเองกันก่อนนะครับ เรามาในช่วงนี้นะฮะกำลังนี้นะครับรถจะไม่ต้องไม่เยอะนะครับผม จะมาในช่วงเวลามืดอาจจะแบบรถจะเยอะนิดนึงนะเพราะว่านะครับกลุ่มของคนไทยหรือว่ากลุ่มของฝรั่งหรือว่ากลุ่มของคนเกาหลีนะครับผมเขาก็จะมาที่นี่ครับเพื่อที่จะฟังเพลงราชสำนักนะครับผม รถสามล้อนะครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะให้โชเฟอร์หาที่ จอดรถไปก่อนนะครับ
ในเรือมีห้องน้ำไม่มี
บนเรือมีห้องน้ำนะแต่มีแค่หนึ่งห้องนะครับผมตรงนี้ก็เข้าได้นะครับ
ใคร